วันจันทร์ที่สี่เดือน เมษายนสองพันห้าร้อยหก สิบห้า วันขึ้นสามค่ำเดือนห้าเนาะวันนี้ สุขกายสบายใจนะสุขกายสบายจิต สำหรับผู้รับฟังหรือผู้ติดตาม วันนี้หลวงพ่อมา พบปะเหมือนเช่นเคย อ่าคงใช้เวลาไม่มากเท่าไหร่ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงเขาว่า <laughs> กรมอุตุเนาะกรมอุตุบอกว่า หรือคนทั่วๆไปก็เหมือนกันบอกว่าหนาวเดือนห้า หนาวเดือนห้า มันก็มีส่วนอยู่นะอากาศมันแปรปรวน แต่วันนี้ปกติ อยู่ที่มหาสารคามปกตินะ ไม่ได้ผิดปกติวันก่อนนี่ผิดปกติเลยฝนตกทั้งวันในลักษณะฝนตกทั้งวันแต่แต่ไม่หนักนะ แต่คงหนักที่อื่น แต่คงไม่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาในการดำรงชีวิตนะหลวงพ่อว่าถ้าคนเข้าใจ ธรรมชาติเราก็แต่งเอาไม่ได้ ธรรมชาติหมายถึงว่าดินฟ้าอากาศลมฟ้า ลมบนลมล่างลมอะไรสิ่งแต่งไม่ได้ แต่เราแต่งจิตของเราได้ แต่งใจของเราได้ แต่งใจหมายถึงว่าแต่งใจเข้าให้เข้ากับตามสภาวะ มันร้อน มันร้อนแล้วก็ให้เข้าใจ เรื่องเรื่องของตัวเองเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดอะไรต่างๆถ้ามันหนาวเราก็จะเข้าใจ ธรรมชาติ เราจะไปดัดแปลงมันไม่ได้นะดัดแปลงไม่ได้ เราต้องระวัง เราต้องระวัง ระวังของเราเองนั่นแหละ ระวังของเราเอง หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นมาในโลกนี้ จริงๆมันขาดเหตุผลนั่นแหละบางทีขาดเหตุผล เหตุผลหายไปไหนบางทีเหตุผล เหตุหมายถึงว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นมา แล้วเราก็ปรับใจไปตามเหตุตามปัจจัยมันนั่นแหละ ถ้าพูดถึงหลักคำสอนก็บอกเหตุ สาเหตุที่มันทุกข์อยู่ปัจจุบัน สาเหตุที่มันมีความสุขอยู่ปัจจุบันนี่มันเกิดจากอะไรหรือลักษณะอย่างนี้ จะเกิดจากอะไร อุปสรรคปัญหามีเฉพาะเราไหม ความทุกข์ความสุขมีเฉพาะเราใช่ไหมไม่ใช่ เขาทำหน้าที่ของเขาอย่างนี้แหละเขาทำหน้าที่ของเขาเองไง ปรับใจของตัวเองกลางคืนก็ไม่ได้จะไปแก้กลางคืนให้เป็นกลางวันก็ไม่ได้ อย่างนี้ ที่แท้จริงก็อยู่ที่เรานั่นแหละ <coughs> เราเข้าใจเรื่องธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะอยู่ใกล้ๆตัวเรานี่นะ เราเอามาใช้ เอามาใช้ ถ้าใช้เป็นก็ถ้าใช้เป็นก็ดีไป จะใช้ไม่เป็นก็โอ้ไปโทษนู่นโทษนี่ โทษนู่นโทษนี่ ชีวิตของแต่ละคนนะบางคนโอ้รันทดยิ่งกว่าเราเนี่ย ลำบากยิ่งกว่าเราเนี่ยเจอเยอะเยอะมากเลยมากเลย บางคนนะนะ บางครอบครัวด้วยซ้ำไป บางครอบครัว เป็น ถ้าถ้าพูดถึงลำดับถ้ามันผิดพลาดด้วยการดำรงชีวิต ถ้าเราไม่มีตั้งแต่ต้น สมบัติพัสถานก็ดีแล้วก็ดี ทรัพย์สินเงินทองก็ดี ถ้าเรามันไม่มีตั้งแต่ต้นนี่เป็นเรื่องที่ลำบากนะ แต่ถ้ามันมีแล้วทีนี้มัน เขาเขาบอกว่าการจับจ่ายใช้สอย ไม่ลงตัวจัดการบริหารไม่เป็นหมดเหมือนกัน หมดเหมือนกัน หลวงพ่อดูข่าวนะคนคนหนึ่งที่ เขาถูกรางวัลเมื่อก่อนๆเนี่ยก็ถูกรางวัล รางวัล ที่หนึ่งตั้ง สิบแปดล้านนะ ตอนนี้ก็เรียกว่าตกระกำลำบาก ทรัพย์สินเงินทองยังอยู่ หมดแล้วแหละหมดแล้ว คือบอกเขาลงทุนไปหลายๆสิ่งหลายอย่างลงทุนไปตั้งสิบหกล้าน ซื้อรถขุดบ้างซื้อรถสิบล้อบ้างทำโน่นทำนี่ ลงทุนไปสิบแปด สิบ สิบหกล้าน ก็คิดว่ามันจะไปได้ดี เขาเปิดเผยตัวเองอยู่นะต้องเข้าใจ จริงๆหลวงพ่อว่าถ้าอย่างนั้นก็คงไม่ถึงขนาดว่านั่นนะไม่ไม่ถึงขนาดว่า บริหารจัดการผิดหรอกแต่ตัดสินใจแล้วมันในเมื่อทำไปแล้วรถก็จอด ซื้อมาแล้วรถก็จอด อันนี้มีงาน การค้าการขายจะเปิดร้านเปิดอะไรก็มันก็ไม่เหมือนเดิมไงมันไม่เหมือนเดิม ค้าขาย เขาเรียกว่าถ้าพูดภาษาง่ายจะมาขายน้ำแข็งแต่ แต่ละก้อนแต่อะไรเลย นะ เมื่อก่อนเขาเรียกกักนะ ขายเป็นกิโลเป็นขีดเป็นอะไรอยู่ทุกวันนี้มันก็ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจริง ต่างคนต่างก็ ต่างคนต่างก็ไม่มี เมื่อก่อนหลวงพ่อหลวงพ่อยังระวังเลยเมื่อก่อนก็ ก็สะดวกสบายกว่านี้ทุกวันนี้เจอสถานการณ์โควิด มันก็เป็นผลกระทบถ้าพูดถึงว่า เราไม่สร้างคุณงามความดีเอาไว้ คนที่ ทำบุญกับทำบุญกับศาสนาเนาะทำบุญกับศาสนา หลวงพ่อยังได้แง่คิดไม่ใช่หลวงพ่อพูดก็พูดพูดที่เล่นที่จริงนั่นแหละก็พูดมา ก็เห็นว่าพระ ไปหลอกลวงชาวบ้าน ไปเขาเรียกว่าลวงโลกเลี้ยงชีพนั่นแหละที่หลวงพ่อใช้ศัพท์อย่างนี้ หมายถึงว่าก็ โกหกมดเท็จ ทำไมก็ไปหลอกได้ตั้งเยอะแยะไปหมดเลย ไปหลอกหลวงพ่อได้บอกว่าโอ้ พระโกหกพระขี้ตั๋วเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะ หลวงพ่อเลยบอกว่าเอา ไปเอา ประเภทนี้มาแกงใส่ผักอีเลือดลองดูดิ โยมเขาว่า คงกินไม่หมดหรอกหลวงพ่อ คงกินไม่หมด เพราะพระขี้ตั๋วเยอะเขาว่าเขาว่าอย่างนี้ ก็ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดนะเนาะสิ่งที่น่าคิด พระ หลอกลวงชาวบ้านก็มันมันมันไม่มีพื้นเดิมไงมันไม่มีพื้นฐานเดิมไงถ้าพูดถึงตามหลักกันเนาะ หนึ่งไม่จริงใจกับศีลกับธรรมไม่จริงจริงใจกับธรรมะไม่จริงใจมันก็เป็นไปทางแอบแฝงทั้งนั้นเลย มีทุกองค์กรนั่นแหละถ้าพูดถึงเรื่องอย่างนี้ เห็นไหมแต่งชุด แต่งชุดไปหลอกลวง คำว่าไปหลอกลวงคือหมายถึงว่า เราต้องมาทำความเข้าใจนะ เราเคยเห็นไหม หลอกลวงชาวบ้าน มันก็แน่นอนมันก็แน่นอนมันมีอยู่แล้วทีนี้ เอาชุดไปใส่เครื่องแบบไปใส่ไง ก็ไปหลอกคนนั้นลวงคนนี้อะไรลักษณะ น้องพ่อถึงว่าเออมันก็ลำบากนะ ลำบากพอสมควร คือไม่ใช่เฉพาะ พระไม่ใช่เฉพาะที่เอาเอาคือเอาเครื่องแบบไปงั้นดีกว่า เอาเครื่องแบบ เอาไปใส่แล้วก็ลวงชาวบ้านหลอกลวงชาวบ้านอย่างนี้เป็นต้น มันมันมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ในในโลกอันนี้แล้วก็ มันมีตั้งแต่ไหนแต่ละมันมีเป็นมาตั้งนานนั่นแหละ มันเป็นมาตั้งนานแล้ว มันไม่ใช่เป็นตอนนี้นะ มันเป็นมาตั้ง ไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยแล้ว ลำบาก ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่ใช่เรื่องง่ายหลวงพ่อถึงบอกว่าเออก็เตือนกันเนาะก็บอกเตือนตัวเองอยู่เสมอเสมอ บอกตัวเองเตือนตัวเองอยู่เสมอเสมอ เราอย่าไปคิดเป็นอย่างอื่นเลยถ้าพูดถึงตามหลักชีวิต ชีวิตของคนเราถ้าอยู่ในกรอบของคุณงามความดีอยู่ในนั้นมันก็ มันก็เป็นไปได้อยู่รู้อยู่เห็นอยู่อะไรลักษณะ นะ เราต้องมาทำความเข้าใจอย่างนี้ ถ้าเราไม่ทำความเข้าใจมันมัน มัน เราแก้เราได้แต่คนอื่นไม่แก้อย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ถ้ามีคนหลอกก็มีคนโดนหลอกอะไรสักนะ ถ้า ถ้ามีคน เขาก็เรียกว่าถ้ามีคนหลอกก็มีคนโดนหลอก แต่โดนทุกคนไหมก็คงไม่โดนทุกคนหรอก คงไม่โดนทุกคน คนฉลาดก็คงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมคนรู้เท่าทัน ถ้าคนที่รู้ไม่เท่าทันนะสิ มันก็จะมีปัญหา มันจะมีปัญหา มีปัญหาอยู่เรื่อยนั่นแหละมีปัญหา ก็ตามมาติดๆนั่นแหละถ้าพูดถึงตามหลัก ก็ตามมาติดๆมันเป็นของคู่กันอ่ะมันของคู่กันกลางวันกับกลางคืน คนหลอก คนโดนหลอก อย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าเรื่องว่าเป็นคติเตือนใจนะ ฟังแล้วได้แง่คิด หลายสิ่งหลายอย่างอย่างเวลาเราดูข่าว เราเห็นในข่าวนี้เป็นต้น เราเห็นในสื่อนะสื่อทุกวันมันทันสมัยไง สื่อทุกวันมันทันสมัย มันเร็วมันก็หลวงพ่อนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้ มันก็ กระจายไปได้ทั่ว เพราะมีหลวงพ่อว่ามันก็มีเครื่องส่งแล้วก็มีเครื่องรับไง มีเครื่องส่งพอมีเครื่องรับ ถ้าคนรับรู้รับทราบคนอะไรมันก็มันนั่น แต่เป็นแฟนคลับแฟนอะไรลักษณะอย่างนี้ หลวงพ่อถือว่ามองเถอะ มันทันสมัยจริงอย่างหลวงพ่อก็ได้เปรียบตรงที่ว่าเกิดมา ในยุคที่ย้อนกลับไปเป็นโบราณ ไม่จริงๆก็ไม่ใช่โบราณหรอกมันก็ก็คิด เวลาพูดเขาพูดอย่างนั้น มันก็ทันสมัยทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละ นะก็อย่างในโลกอันนี้ก็มีคน โง่คนฉลาด มีคนเก่งมีคนดีอะไรสัก ก็ประดับไว้ในโลกอยู่ในโลกกันนี่แหละ มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นมาตั้งยุคไหนแล้วมันก็เป็นอยู่อย่างลักษณะ บางทีก็เพื่อนเดียวกันนี่แหละเพื่อนเดียวกัน เกิดมาเพื่อนร่วมโลกเดียวกันเพื่อน ร่วมงานด้วยกันนะบางที ออฟฟิศเดียวกันเนี่ยทำงานร่วมกันนี่เนี่ย ก็เรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ อย่างนี้ เราก็ต้องทุกวันต้องระวังนะ หลวงพ่อก็ หลวงพ่อโดนบ่อยเรื่องที่เขาเขาโทรมาโดนบ่อย เขาโทรมา ไม่ใช่โดนเฉพาะคนทั่วไปนะ ตอนนี้หลวงพ่อเรื่องเล่าเรื่องพวกมิจฉาชีพพวกอะไร เยอะเลย บอกหลวงพ่อเป็นหนี้ หลวงพ่อต้องค้างชำระนะโน่นนี่ก็ มันก็มีอยู่ บางทีโทรมาเป็น ไม่รู้กี่ครั้งนะวันหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น ห่างห่างหายไป สักพักหนึ่งก็มาอีกแล้วอะไรลักษณะ ห่างหายไปสักพักหนึ่งก็มาอีกแล้วอะไรลักษณะ หลวงพ่อถึงว่าโอ้ มันต้องระแวดระวังนะ แต่ถ้าคนมีมีแผลอยู่แล้วนี่น่าจะนั่นเพราะเพราะว่า เขาเขาโทรมาเขาบอกว่า ต้องตรวจสอบตรงนั้นตรงนี้ ถ้าไม่ตรวจสอบถ้าไม่ยอมให้ตรวจสอบแล้วก็ ต่อไปจะเดือดร้อน จะสิ้นเนื้อประดาตัว อย่างนี้เป็นต้นมันถึงอีกระดับหนึ่งถึงถึงได้โดนหลอกไง เขาบอกว่า ง่ายๆเลยคือไม่ถึงว่า บางคนก็ คงมีแผลอยู่บ้างอย่างนี้เป็นต้นมีแผล เคยได้ยินนะหลวงพ่อเปรียบเทียบว่า อย่างบางทีวัวสันหลังหวะ มันมีแผลก็ต้องระแวงระแวงอย่างนั้นแหละเลยเจออย่างนี้มาก็เลย กลัว ตกใจ แต่ถ้าหลวงพ่อก็คงไม่ตกใจเพราะว่าหลวงพ่อก็หลวงพ่อไม่ได้ไปเป็นหนี้ใครนี่ ไม่ได้ไปค้างชำระอะไร ค่าไฟก็จ่ายค่านู่นค่านี่ก็จ่ายอยู่อย่างลักษณะนี้ก็ ก็เลยไม่ไม่ค่อยตกใจ เขาบอกว่า เจอมาเรื่อยนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ครั้งเดียวนะ ก็ หลวงพ่อก็เห็น คนเราเนี่ย คนเราเนี่ยมันมัน มาทุกรูปแบบนะ บางทีก็อยู่เมืองนอกด้วยเนี่ยใช่ไหม โทรมาแต่หลวงพ่อเคยทดลองโทรกลับเหมือนกัน พอวางโทรศัพท์เนี่ย โทรกลับไปนั้นกลับไม่รับอะไรลักษณะ อย่างนี้เป็นต้น เขาก็เตือน เตือนกันอยู่เสมอเสมอนะ เตือนกันอยู่เสมอเสมอ ถ้าเราขาดสติ ถ้าขาดสติไม่มีปัญญา ไม่ใคร่ครวญไม่ทบทวนเนี่ย อาจจะเจอนะอาจจะเจอ คือ ง่ายๆเขาเงินมาหลอกล่อนะเขาพูดถึง เงินเป็นหลักล้านเนี่ยเป็นต้น คนก็ตาโตแล้วนะ มันเสียท่าเขาเพราะเพราะความโลภนะเพราะความโลภ ความโลภ คืออยากได้มากกว่านี้ไง อยากได้มากกว่านี้อย่างยกตัวอย่างลงไปที่หลวงพ่อเห็น เอาลงไปพันบาท เขาได้กลับมาอยู่นะก็ก็ได้กลับมา แต่ลงไปหนักๆเข้าหนักๆเข้ามีมีอีกวันหนึ่งที่วันวันก่อนหลวงพ่อเห็น คุณยายโดนหลาน เงินตั้งครึ่งล้านนะต้องเข้าใจนะสี่แสนห้าแสนหมดเลย สี่แสนห้าแสนหมดเลยอ่ะหมดเลยอย่างนี้เป็นต้น อยู่ด้วยกันดีๆอยู่ด้วยกันดีๆยายกับหลานเนี่ยเป็นต้น หลานมันเก่งนะใช่ไหมนะมันเก่ง หลานมันฉลาดหลานมันทำเป็นไง เงินศูนย์เลย เงินศูนย์เลย ยายก็ไม่รู้ทำยังไง หมด ไม่เหลือสักบาทเลยเหมือนต้น ในบัญชีในลักษณะ ไม่เหลือสักบาทนะ นี่ แล้วก็ที่มี ที่คลั่งยาบ้ายาบอเนี่ย ที่คลั่งยาบ้า เผาบ้าน เผาบ้าน บางทีก็บ้านบ้านตัวเองนั่นแหละเผาบ้านอะไรลักษณะ เยอะมากเลย ไปเสพแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้เขาเรียกว่าคลั่งใช่ไหม ไปเสพสิ่งเสพติดแล้วก็ทีนี้มัน ที่สุดของมันก็ ควบคุมตัวเองไม่ได้นั่นแหละ ขณะที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ควบคุมมามันก็ไปเลยทีนี้ไปเลย ทำร้ายคนอื่น เผารถเผาโน่นเผานี่ ธรรมชาติธรรมดา อยู่อย่างยกตัวอย่างเนี่ยอย่างเป็นคนขับรถอย่างนั้นต้น เสพยาบ้าวูบบ้างอะไรบ้าง อุบัติเหตุนั้นมีทุก มันถ้าในโลกนั้นคงมีทุกทุกวินาทีเปล่าถ้าพูดถึงธรรมนะ ทุกนาทีทุกวินาทีเป็นต้น บ้านเราในชั่วโมงหนึ่งเมื่อก่อนในโดยเฉลี่ยประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งประมาณเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดหกสิบเจ็ดสิบครั้งนะ ที่เขาสรุปสำรวจมา ก็ในเมื่อรถมันเพิ่มขึ้นไง รถมันมากขึ้นเพิ่มขึ้น นะ รถมันมากขึ้นเพิ่มขึ้น คนขายก็เอา อยากจะขายใช่ไหม ขายมันมากขึ้นมากขึ้น ทุกวันนี้จอดตามเต็นท์ทำอะไรทั้งเยอะแยะไปหมดใช่รถมือสองมือสามมืออะไรลักษณะนี้เยอะแยะไปหมดใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วทีนี้หลวงพ่อว่า สิ่งเหล่านี้แหละ คน มันมันคือหมดสมัยจะต้องเดินไป โน่นไปนี่แล้วต้องมีรถต้องมาแล้ว เอามาทีนี้ คนก็ใช้เยอะเหมือนกันนะใช้รถมือสอง ถ้ากำลังทรัพย์ไม่พอเนี่ยยุ่งเลยนะ คือเอา เอาคนป่วยนะเอาคนป่วยหรือเอา นั่นมาใช้วัน ขับเคลื่อนก็ขับเคลื่อนก็เสียเงินแล้วลักษณะ จุดหนึ่งก็อีกแล้วทีนี้ อย่างหนักเลย อย่างเงี้ย หลวงพ่อแต่ว่าเออ ต้องทำความเข้าใจแล้วนะ ทำความเข้าใจ เขาต้องระวังอ่ะ ไม่ใช่ไปนอนอยู่กับชุดอย่างนั้นนะใช่ไหม ถึงเวลาต้องสวมชุดแต่มันก็เร็วอยู่หรอกปัจจุบันนี้ ก็จะมาช่วยได้เขาก็ไม่อยากจะเสี่ยงใช่ไหมไม่อยากจะเสี่ยง ทุกวันนี้โดนกักบริเวณเยอะ แต่กักอยู่ที่บ้านนะเนาะ หลายคน หลายชีวิตด้วยกัน หลายคนหลายชีวิต ก็เจอกับปัญหากับสิ่งเหล่านี้เนาะ เจอกับปัญหา เราก็ต้องสู้ต่อไปนั่นแหละ สู้กับปัญหาเนาะ สู้กับโรคภัยไข้เจ็บ สู้ความคิดของตัวเอง สู้หลายสิ่งหลายอย่าง ถ้าคนมีแล้วมันก็อีกอย่างใช่ไหมถ้าคนมีแล้ว คนมีไม่ได้เก็บนี่ก็อีกอย่างเลยนี่ คนคนมีหามาได้แล้วก็หามาได้ก็หมดไปหามาได้ก็หมดไป มัน ไม่ได้เก็บ ถึงคราวจำเป็นมานี่โอ้ลำบากเลย ลำบากเลย หลวงพ่อเจอหลายเรื่องเหมือนกันนะ เจอคือหมายถึงว่าคนอื่นเขาแสดงให้เราดูไงที่คำว่าเห็นนี่คือหมายถึงว่า เห็นเจออุปสรรคเจอปัญหาคนเขาเล่าให้ฟัง อย่างยกตัวอย่างเป็นหนี้เป็นต้น ไม่ต้องพูดถึงเยอะมาก การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกกันเนาะ การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก เวลาก็โทรมา บอกหลวงพ่อเป็นหนี้ต้องค้างชำระตรงนั้นตรงนี้หลวงพ่อถึง บางทีก็ นั่งขำๆเหมือนกันนะ ที่เรา ค้างอะไรเนี่ยบางคนบางคนก็ด้วยความหวังดีนะคนรู้จักกันนะก็บอกว่าหลวงพ่อ เจออย่างนี้ไหมนี่โอ้ยเจอมาโทรมาบ่อยเลย ติดต่อมาบ่อยเลยบอกหลวงพ่อค้างชำระนี่ หลวงพ่อขายวัดทั้งหมดจะไปใช้หนี้มันหมดไหม อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยอย่างนี้เป็นต้น มันก็ไม่ได้วิตกกังวลอะไรหรอก แต่ข้อสำคัญที่สุดหมายถึงว่า เรา เป็นอย่างที่เขาว่าไหม มันไม่ใช่เลย มันไม่ใช่อย่างเป็นต้น หลวงพ่อก็ก็สบายอยู่อะไรลักษณะ คนอื่นก็เช่นกัน ถ้าทำแล้วตามอยู่ปกติอยู่กับศีลก็ทำอยู่กับความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมามันก็ไม่เห็นเป็นไรนี่อย่างนี้เป็นต้น แต่เวลาเจอมาโหตกใจเลยตกใจเลย อย่างเงี้ยแต่ต้องบอกว่าเป็นหนี้อยู่เป็นหนี้อะไร เป็นหนี้มากด้วยเพราะชีวิตก่อนเป็นนักบวชนักพจน์เนาะ ทั้งอาหารทั้ง ปัจจัยปัจจัยสี่รวมทั้งหมดทั้งกุฏิ ที่พักที่อาศัยก็ดีอาหาร เครื่องนุ่งห่มก็ดียารักษาโรคก็ดี ก็ชาวบ้านให้มา ขณะที่ชาวบ้านให้มาเป็นหนี้ หลวงพ่อต้องตอบ บุญแทนคุณด้วยการประกอบคุณงามความดีแล้วก็แล้วก็ภูมิใจในตัวเองเนาะ ก็ภูมิใจว่าเราก็พยายามได้ใช้หนี้ ถ้าพูดถึงว่า ถ้าไม่คิดอย่างนี้ไม่รู้บุญคุณของคนให้แล้วก็โอ้โหตายเลย บาปเลย บาปเลยอย่างนี้เป็นต้น นะหลวงพ่อบอกฝากว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เราทำความเข้าใจ เข้าใจในตัวเองแล้วเข้าใจคนอื่น อย่าง มันห่างเหินไปนะ บางสิ่งบางอย่างยกตัวอย่างโควิดเนี่ยอย่างหลวงพ่อก็ ชอบไป ชอบไปหาคนนั้นคนนี้ชอบชอบไปอยู่คนอื่นก็ มาเยี่ยมหลวงพ่อบ้าง เช่นนี้เป็นต้นถ้าเสร็จแล้วโควิดก็เป็น เป็นเหตุการณ์หนึ่งทำให้ห่างเหินเหมือนกันนะ อ่า ทำให้ห่างเหินเหมือนกัน เราประมาทก็ไม่ดี มีช่วงหนึ่งช่วง ไม่รู้กี่รอบแล้วเนาะมันมาไม่รู้กี่รอบทุกวันก็ธรรมดาแล้ว เมื่อก่อนเมืองมหาสารคามนะโอ้โหดังเลยอย่างนี้เป็นต้นเลย ดังเลยเนี่ยโควิดอย่างนั้น เชื้อโควิดแพร่กระจายเยอะเลยลักษณะ แต่เวลาเป็นมาเนี่ยเวลาเขาล้างตลาด จริงๆยังไม่เป็นโควิดเขาก็ล้างตลาดอีกวันหนึ่งก็ปิดร้านปิดอาคารเลยนะแต่ล้างตลาดนะ ก็พ่วงไปกับโควิด อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นคนหูเบาใจง่ายเป็นคน ไม่หนักแน่นอ่ะ เชื่ออย่างนั้นเขาว่ามา ไปลงโควิดเฉยเลยอย่างเป็นต้น มันไม่ใช่หรอกก็ปกติเขาก็ล้างตลาดนะ อาทิตย์สองอาทิตย์บางทีก็เดือนหนึ่งเขาก็ล้างตลาด ถ้าวันไหนล้างตลาดเขาคนติดโควิดเต็มตลาดเลยว่าเขาไปอย่างเป็นต้น หลวงพ่อก็เออ คำพูดของคนทำให้คนหวั่นไหวได้นะถ้าไม่หนักแน่นนี่เป็นต้น ทำให้คนวิตกกังวลได้ ถ้าถ้าไม่หนักแน่น ถ้าไม่ฟังเหตุฟังผล เขาว่ามาก็ว่าไปตามเขานะว่าไปว่าไป หลวงพ่อเป็นคนฟังเป็นคนอยู่ในนั่นน่ะนะเขาเรียกว่าอยู่ในพื้นถิ่นอะไรสักนะ หลวงพ่อย่อมจะรู้เองเป็นต้นแต่ถ้าพูดถึงตามนั่นก็ก็ต้องระวังเหมือนกันนะอย่างยกตัวอย่างเขาทุกวันนี้ไม่ ไม่ไม่ได้พูดเรื่องพื้นที่สีแดงนะ ช่วงระยะหนึ่งก็สิบจังหวัดในพื้นที่สีแดงไปไม่ได้ เข้าไปไม่ได้ อันนั้นเราก็เคารพกฎของสังคม เราต้องเคารพกฎใช่ไหม เราต้องเข้าใจนะ เราต้องเข้าใจอย่างนี้ถ้าเราไม่เข้าใจเอาแล้วทีนี้ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ มีช่วงหนึ่งย้อนกลับไปเมื่อ โรคเอดส์เมื่อก่อน บางคนบางคนก็ทำประชดนะแพร่กระจายเชื้ออะไรลักษณะ เป็นความสนุกของเขาเลยอย่างเป็นต้น อันนั้น ประชดชีวิตแล้วล่ะ ยัดเยียดความนั่นให้กับคนอื่นแล้วล่ะอะไรลักษณะ ถ้าถ้าคนไม่มีศีลมีธรรมไม่มีสัจจะไม่เป็นไปได้ทั้งนั้นเลย เป็นไปได้จริงๆทุกวันนี้ก็ดื้อคนคนดื้อก็มีคนดื้อระดับหนึ่งก็มีคน ที่ ง่ายๆคือหมายถึงว่าที่เห็นอย่าง อย่างยกพวกตีกันอย่างเป็นต้น ยกพรรคยกพวกตีกัน เสร็จ เดือดร้อนไปทั้งบางเลยทีนี้ เดือดร้อนกันทั้งตอกทั้งซอยเลยไปเดือดร้อนกัน หมู่บ้านอยู่รวมกัน อยู่รวมกัน มีเวรมียาม มีตึกรามอาจจะตึกหลายชั้นเนี่ยอยู่รวมกัน ที่สุดของมันถ้าไปเจอคนที่ไม่นั่นก็มันก็ ไว้ใจไม่ได้เลยนะไว้ใจไม่ได้เลย หลายสิ่งหลายอย่าง ต้องระวังในชีวิต อ่ะวันนี้หลวงพ่อพบปะมา ก็พอสมควรเนาะพอสมควร วันสองวันมาหลวงพ่อไลฟ์สดไม่ได้เพราะเสียงเสียงหายเนาะ เสียงหาย แล้วก็มีธุระด้วยนั่นมีธุระด้วย วันนี้ก็ขอพบปะไว้เพียงแค่นี้นะให้มีความสุขกันทุกๆคน รักษาชีวิตตัวเองนะ วางแผนชีวิตให้ถูกต้อง ให้มันลงตัว ท้ายที่สุดคราวหน้าพบกันใหม่